สาวไทยใหญ่คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา นางนันทิยาวงศ์วานิช ผู้อำนวยการกองการประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ประธานกรรมการบริษัทยูนิทรายจำกัด ได้จัดการประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ขึ้น ที่โรงแรมอิมพีเรียลแม่ฮ่องสอนรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน เข้าร่วมในงานเป็นจำนวนมาก การประกวดในครั้งนี้เป็นรอบตัดสิน มีสาวงามจำนวนทั้งหมด 6 คน โดยมีนางสาวกัญญารัตน์สายสวาทมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2020 ได้ขึ้นเวทีเพื่อมาอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการ การจัดการประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนเป็นการค้นหาสาวงามของแม่ฮ่องสอน ที่จะเป็นตัวแทนในการเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักสู่เวทีโลก มุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาฝีมือ การสร้างรายได้ให้กับชุมชน รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยว และวัฒนธรรมของจังหวัด ส่งเสริมความเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ ผ้าทอผ้าไทยที่มีความสวยงาม โดดเด่น ให้คงอยู่และสร้างรายได้ให้กับชาวแม่ฮ่องสอนในชุมชนอย่างยั่งยืน เวทีมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน เป็นเวทีที่คัดเลือกเฟ้นหาสาวงามที่เหมาะสมทางด้านกิริยามารยาท ความสวยงาม บุคลิกภาพ ความรู้ความสามารถ ไหวพริบปฏิภาณ และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม เพื่อเป็นทูตสายสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในจังหวัด โดยในปีนี้มีสาวงามเข้าประกวดทั้งหมด 6 คน ซึ่งผลในการประกวดรอบชิงชนะเลิศนี้ ตำแหน่งมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ได้แก่ หมายเลข 5 นางสาวนิชากร ธาราทิพย์สกุล พร้อมกับได้รับรางวัลควบคู่ รางวัลขวัญใจแม่ฮ่องสอนไปด้วย
สุธิยานะคะมอบช่อดอกไม้นะคะ
รองอันดับหนึ่งได้แก่ หมายเลข 3 นางสาวอรุวรรณกรองบริสุทธิ์ รองอันดับ 2 ได้แก่ หมายเลข 4 นางสาวพรทิพย์ สิงห์ตัน รองอันดับ 3 ได้แก่ หมายเลข 2 นางสาวปรียารัตน์ ตะทันมา รองอันดับ 4 ได้แก่ หมายเลข 1 นางสาวกุหลาบ อัศวนัททัน และรางวัลชุดไทยสวยงามได้แก่หมายเลข 6 นางสาวนิรชา สังกสินสู่ สำหรับมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 จะได้เป็นตัวแทนสาวงามของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อไปประกวดต่อบนเวทีใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ต่อไป
ความประทับใจนี้